สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ เราพาเพื่อนๆ FC มาอยู่ที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เราก็ยังอยู่ที่บ้าน คลองสานนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ก็เรามายืนอยู่ที่จุดพิกัดนะคะ เรามาโหลด YouTube ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่บริเวณบ้าน ที่เราพัก ไม่มีคลื่นเลยนะคะเพื่อนๆ FC ออกมาสักประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศตรงนี้เป็นบริเวณสวนยางแล้วก็ ที่ตรงนี้ให้ชมนะคะ เราออกมาโหลดงานนะคะเพื่อนๆมาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นป่ายางนะคะ ที่เห็นข้างหลังเรานี่ก็จะเป็นป่ายางนะคะ FC นะคะ ส่วนมากเขาจะปลูกยางนะคะ ปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเรา โหลดคลิปเสร็จแล้วเราจะเดินทางกลับนะคะเพื่อนๆเราก็จะถ่าย คลิปไปตามถนนไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยป่ายางนะคะตรงที่เราไปนะคะ ก็จะเป็นป่ายาง สวยงามนะคะฝั่งนู้นเราจะไปฝั่งนู้นนะคะเพื่อน FC นะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะไปชมบรรยากาศกันนะคะ จุดนี้จะเป็น จุดมุมที่สูงนะคะ เรามาอยู่ตรงนี้ก็จะไปโหลดงานตรงนี้นะคะเพื่อนอยู่พิกัดตรงนี้มุมนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นหมู่บ้านนะคะไม่ใช่หมู่บ้านคลองสานบ้านคลองสานก็จะลงไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ สองฝั่งทางนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ก็จะมีป่ายางเต็มไปหมดนะคะ บรรยากาศ ป่ายางนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ FC เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เราเดินมาไกลนะคะ FC นะคะ เดินออกมาข้างนอกเพราะว่าลูกติดธุระเราก็เลยไม่อยากให้ยุ่งยากก็เลยทดลองเดินมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านทุ่งหลวง เข้าเขตบ้านทุ่งหลวงนะคะเพราะว่า อยู่ในบ้านคลองสานจะโหลดงานไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ป่ายางนะคะยางพารานะคะเพื่อนๆ เขาก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ก็จะขายขี้ยางนะคะ แล้วก็ ยางน้ำแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะเขาก็จะขายกัน เป็นอาชีพนะคะ ส่วนใหญ่จะทำสวนนะคะเพื่อน มีป่ายางนะคะ ตรงนี้ยางสวยมากเลยนะคะ ป่ายางพาราสวยสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่สวนปาล์มนะคะ FC นะคะ ให้ดูป่ายางพาราก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะยาง อันนี้ก็จะเป็นป่ายางพารานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อสวนอื่นนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนยางนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ FC นะคะ นู่นนะคะ ป่ายางนะคะ อันนี้อยู่เขตบ้าน ทุ่งหลวงนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้อง ออกจากบ้านคลองสานมา เพราะว่าตรงนั้นจะเป็น ปลูกยางพาราแล้วก็จะคลุมแล้วก็ไม่มีคลื่นเลยนะคะเพื่อนซี มีคนแนะนำบอกว่าต้องใช้ คลื่น DTAC นะคะ True นะคะ ต้องใช้ True ถึงจะอยู่ได้ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบริเวณ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสวนปาล์มนะคะ FC ค่ะ เพื่อน FC อันนี้เราก็มา เนี่ยจะถึงสวนปาล์มแล้วนะคะ เขาก็จะมีป้ายนะคะ รับซื้อยางก้อนถ้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่าเขาจะปลูกยางพารา สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ FC ค่ะ ก็จะปลูกยางพาราแล้วก็จะมีสวนปาล์มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา จะถ่ายสวนปาล์มนะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ จะเป็น สวนยางอยู่ซ้ายมือนะคะ สวนปาล์มก็จะอยู่ขวามือนะคะเพื่อน ตรงฝั่งขวามือที่เรา เดินมานะคะ นี่ก็คือ สวนปาล์มนะคะเพื่อนๆอ๋อนี่ นะคะ ก็จะมีสวนปาล์มตรงนี้นะคะ FC นี่ ไม่เห็นเจ้าของนะคะ แต่ว่า แอบถ่ายสวนปาล์มเขานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โน่นบริเวณสวนปาล์ม ค่ะเป็นครั้งแรกที่มา อยู่ในสวนปาล์มนะคะ FC นะคะ นี่ สวนปาล์มนะคะ ขออนุญาตเด้อเจ้าของเด้อ นี่ก็จะเป็นสวนปาล์มนะคะ FC นะคะ สวยงามเลยนะคะ ก็จะปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกสวนปาล์มนะคะเพื่อน กว้างเลยนะคะ ตรงนี้ ไม่รู้สวนใครนะคะ ติดทางเราก็เลย ถ่ายให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมเลยนะคะ อันนี้ถ้าเป็นภาคใต้ก็จะออกเห็ดนะคะ ที่เขาเอา ใบกองไว้นะคะ นี่นะคะก็คือสวนปาล์ม อยู่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะยังไม่ออกลูกนะคะเพื่อน นี่ก็คือป่าปาล์ม สวยงามมากเลยนะคะ เราก็ เพิ่งเห็นสวนปาล์มครั้งแรกนะคะเพื่อน FC นะคะ นี่บรรยากาศสวนปาล์ม ก็คงจะตัดลูกออกแล้วนะคะ นี่ก็คือสวนปาล์มนะคะ เพื่อน FC พามาชมบรรยากาศสวนปาล์มแล้วก็ป่ายางนะคะ ปาล์มใหญ่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ บนต้น ปาล์มก็จะมีเฟิร์นขึ้นนะคะ ถ้าหน้าฝนก็คงจะสวยนะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะ นี่คือ วิวบรรยากาศสองข้างทางนะคะ เราออกมาโหลดงานเราก็เลย เก็บภาพสวนปาล์มให้ชมนี่เขาก็จะตัดปาล์ม ถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะออกเห็ดนะคะเขาบอกว่าถ้าภาคใต้ก็จะ เป็นออกเห็ดนะคะ ฟางเห็ดฟางเห็ดอะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่นะคะ เพราะว่าเรา แค่อยู่ ติดทางก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปไปนะคะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนสวนปาล์ม นี่ บรรยากาศสวนปาล์มแล้วก็ บรรยากาศสวนยางพารานะคะเพื่อน ถ่ายเก็บ ภาพให้แก่ FC ได้ชมกันนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ FC วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ FC ก็จะมีแถวบ้านก็จะปลูก ทุเรียนด้วยนะคะ เราไม่มีเวลาจะไป ที่สวนทุเรียนภูเขาไฟนะคะเพื่อน เราก็ มาระยะสั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ไป สวนทุเรียนภูเขาไฟ นะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะแล้วเรามาแล้วเราจะไปเที่ยวสวนทุเรียนกันนะคะ เห็นว่าทุเรียนกำลัง ออกลูกดกเลยนะคะ ก็นี่คือ วิถี บ้านคลองสารบ้านคลองหลวงแถวนี้นะคะเขาก็จะปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกปาล์มแล้วก็จะมี สวนทุเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา จะพาไปชมสวนทุเรียนสักนิดนึงละเราก็จะจบคลิปนะคะเพื่อนๆไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ FC ก็จะมีการ มีสวนมันด้วยนะคะ ก็จะปลูกมันปลูกยางพาราปลูกปาล์มนะคะ แล้วก็ ปลูกทุเรียนปลูกเงาะนะคะ เสริมกันไปนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ แล้วก็จะมีอีกสวนหนึ่งเราจะไป จบที่ สวนทุเรียนบ้านนั้นนะคะ เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะถ่ายให้ดู นี่นะคะ ปลูกยางพาราด้วยปลูกทุเรียนนะคะ เขาจะไม่ปลูกเยอะนะคะเพื่อน FC ปลูกบ้านละต้นสองต้นสลับกันไปนะคะ แล้วก็เก็บขายนะคะ ทุเรียนมะไฟอย่างนี้นะคะ ก็จะเก็บ ขายกันนะคะ แล้วก็มีลำไย มะไฟนะคะ นี่เรามองเห็นสวนนี้ก็จะมีทุเรียนนะคะ ทุเรียนป่าปลายนะคะ FC นี่ ก็จะปลูก ไม่เยอะนะคะ ก็มีมะม่วงแซมนะคะ เพื่อนๆ FC นี่อันนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะ บรรยากาศสองข้างทางนะคะ เข้าบ้านคลองสามนะคะเพื่อน ก็จะ ชมบรรยากาศ ป่ายางสวนทุเรียนนะคะเพื่อนๆให้ชมนะคะ ก็มีให้ชมหลายอย่างทั้งลำไยนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า ทุกคนจะให้การสนับสนุนช่องของเราตลอดไปนะคะ ก็ใครที่มาชมแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามสนับสนุนช่องของเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการอายุวรรณะสุขภละ ปฏิทานสมบัติธนสารสมบัตินะคะ รวยๆเฮงๆอย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ